เอาละครับคุณผู้ฟังเข้าสู่วันที่ 2 ของการปะทะยก 2 เรียกว่าเป็นการปะทะที่หนักหน่วงที่สุดอีกครั้ง มีข่าวดีอย่างเป็นทางการคือเรายึดพื้นที่เพิ่มได้อีกหลายจุด และข่าวอย่างไม่เป็นทางการคือ ปราสาทตาควาย ไทยเราก็ยึดคืนได้แล้ว เรื่องนี้เป็นข้อมูลจากฝั่งเขมรนะครับ แต่ก็ต้องรอทางการอัปเดตอีกที ในส่วนของปราสาทตาควาย ส่วนพื้นที่ที่เรายึดได้นั้นหลายพื้นที่ดุเดือดครับ F-16 ได้ออกโรงหลายรอบทีเดียว ยังเหลือ Gripen พระเอกอีกหนึ่งที่ยังไม่ได้เฉิดฉาย ด้านอันวาก็ใหม่แล้วครับ พยายามจุ้น แต่นายกหนูก็ยืนยันกลับไปว่าไม่คุย ไม่ว่าจะอันวาหรือทรัมป์ อันนี้ก็เยี่ยมเลยนะครับ เพราะถ้าคุยเขมรมันก็จะมีโอกาสมาตอดเล็กตอดน้อยเราได้อีก
ฟังดูแล้วสถานการณ์น่าจะตึงเครียดมากจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ขอเริ่มกันที่ข่าวดีเกี่ยวกับปราสาทตะควายครับ ก่อนหน้านี้พื้นที่ตรงนี้มีการปะทะกันอย่างดุเดือดมาก ฝ่ายเขมรเขาพยายามจะยึดพื้นที่นี้ไว้ แต่ทหารกล้าของไทยเราไม่ยอมครับ มีการแลกหมัดกันด้วยอาวุธครบมือ ทั้งปืนเล็กปืนยาว ปืนคอ หรือเครื่องยิงลูกระเบิด และที่หนักที่สุดคือปืนใหญ่ สนั่นหวั่นไหวไปทั่วป่า แต่สุดท้ายดูเหมือนทหารไทยเราก็สามารถรุกคืบ และยึดพื้นที่ปราสาทตาควายคืนมาได้สำเร็จครับ
สุดยอดมากเลย แล้วที่บอกว่าข้อมูลไม่เป็นทางการนี่คือยังไงคะ
คือทางฝั่งนั้นดูเหมือนจะถอดใจไปเลยครับ มีรายงานว่าทหารเขมรถึงกับโพสต์ข้อความลงในโซเชียลมีเดีย เป็นข้อความที่อ่านแล้วรู้เลยว่า เขายอมรับความพ่ายแพ้ในจุดนี้ เขาโพสต์ว่าปราสาทตาควายขอโทษด้วย ที่ลูกหลานไม่อาจรักษาไว้ได้ นี่แสดงให้เห็นว่าปฏิบัติการของทหารไทยเรากดดันจนเขาอยู่ไม่น่าจริง ๆ ดูแล้วทัพไทยเราน่าจะยึดพื้นที่ตรงนั้นไว้ได้แล้วจริง ๆ แต่อาจจะยังไม่100%หรือยังไงรออัปเดตอีกทีครับ และที่สำคัญเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้คือวันที่ 8 เดือนธันวาคม เวลาประมาณบ่ายโมงตรง กองทัพอากาศไทยเราจัดหนักครับ ส่งเครื่องบินรบ F-16 ขึ้นบินโฉบไปทิ้งไข่หรือทิ้งระเบิด ใส่อีกรอบ เป้าหมายคือฐานที่ตั้งของทหารเขมรในพื้นที่ช่องออนม้า ภารกิจนี้ถือว่าสำเร็จงดงามครับ เป็นการตอกย้ำชัยชนะในสมรภูมินี้ และหยุดยั้งการตอบโต้ของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างชะงัด
อื้อหือรอบนี้ดูจัดหนักกว่ารอบแรกเลยนะคะ
ใช่ครับ อีกเรื่องคือความแม่นของทัพไทยเรา ต้องยกนิ้วให้ความแม่นยำของทหารปืนใหญ่ หรือไม่ก็มาจาก F-16 ของทหารอากาศ คืออย่างนี้นะในการรบเนี่ยเสบียงและกำลังเสริมคือหัวใจสำคัญ ถ้าตัด2อย่างนี้ได้ข้าศึกก็ไปต่อไม่ไหว ทหารไทยเราเลยตัดสินใจยิงปืนใหญ่เพื่อทำลายถนนเส้นสำคัญ ที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ในการขนส่งของฝ่ายเขมร ถนนเส้นนี้คือทางหลวงหมายเลข 58 ครับ เป้าหมายที่โดนถล่มคือบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 135 ในจังหวัดอุดรมีชัยของฝั่งนู้น ปฏิบัติการนี้มีเป้าหมายชัดเจนเพื่อตัดเส้นทางการขนส่งเสบียงและกำลังพล ไม่ให้ส่งไปช่วยแนวหน้าได้
ถนนเส้นนี้มันสำคัญยังไง แล้วทำไมต้องเจาะจงที่หลักกิโลเมตร 135 ด้วยคะ
คือทางหลวงหมายเลข 58 เนี่ย มันไม่ใช่ถนนธรรมดานะครับ มันเป็นถนนลาดยางอย่างดีที่สร้างเลียบชายแดน เชื่อมตั้งแต่เมืองปอยเปะ ยาวไปจนถึงจังหวัดอุดรมีชัย ระยะทางรวม 174 กิโลเมตร ถนนเส้นนี้ทำให้ฐานเขมรเคลื่อนย้ายกำลังพลและอาวุธได้เร็วมาก ทีนี้จุดที่ทหารไทยเลือกยิงคือหลักกิโลเมตรที่ 135 ซึ่งมันอยู่ทางฝั่งตะวันออกของปราสาทตาควายไปนิดเดียว การทำลายจุดนี้ถือว่าโคตรแม่นและฉลาดมาก เพราะมันเหมือนการตัดท่อประปาเมนหลักครับทำให้กองทัพเขมรที่ขนกำลังมาจากทางตะวันออก ไม่สามารถวิ่งรถตรงเข้าสู่พื้นที่ปราสาทตาควายได้สะดวกอีกต่อไป
อ่ะแล้วแบบนี้เขาจะส่งกำลังบำรุงยังไงถ้าถนนเส้นหลักพังไปแล้ว
นั่นแหละครับคือปัญหาใหญ่ของเขา พอถนนลาดยางช่วงนี้ขาดเขาเหลือทางเลือกไม่กี่ทาง ก็คือต้องอ้อมไปใช้ถนนลาดยางจากทางตะวันตกซึ่งไกลมากกว่า หรือไม่ก็ต้องลงไปใช้ถนนลูกรังจากทางใต้และทางตะวันออก ซึ่งสภาพถนนลูกรังเนี่ยเวลาขนรถบรรทุกหนักๆหรือรถขนอาวุธ มันจะช้ามาก นี่คือการสร้างความล่าช้าและทำลายระบบโลจิสติกของเขาได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ มีคลิปเหตุการณ์ออกมาด้วยนะครับ รถของฝ่ายเขมรกำลังมุ่งหน้าไปทางตะวันตก เพื่อจะไปเสริมกำลังที่ตะควาย แต่พอขับมาถึงจุดนี้ เจอหลุมระเบิดขนาดใหญ่กลางถนน ไปต่อไม่ได้เลย ต้องจอดนิ่งสนิท หลุมระเบิดที่เห็นในคลิปน่าจะเกิดจากระเบิดที่ทิ้งลงมาจากเครื่องบินด้วยนะครับ เพราะว่าความแม่นยำและรัศมีทำลายล้างเนี่ยมันสูง
เด็ดขาดมากค่ะ แล้วทางกองทัพภาคที่ 2 ก็มีการชี้แจงการปฏิบัติการด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ มาต่อกันด้วยข้อมูลที่เป็นทางการจากกองทัพภาคที่ 2 ก็ออกมาชี้แจงเมื่อวันที่ 8 เดือนธันวาคมปี 2568 เพื่อให้พี่น้องประชาชน เข้าใจว่าทำไมเราต้องตอบโต้รุนแรงขนาดนี้ กองทัพระบุว่าภารกิจทั้งหมดอยู่ภายใต้เส้นปฏิบัติการหรือเขตที่กำหนดไว้ และทำตามกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด โดยเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยของประชาชนเป็นที่สุด แต่ที่ต้องจัดหนักเพราะฝ่ายเขมรเขาเริ่มก่อนครับ เราพบว่าเขามีการเคลื่อนย้ายอาวุธหนักจัดทัพเตรียมรบ และเตรียมยิงถล่มเรา ซึ่งมันคุกคามความปลอดภัยของพี่น้องคนไทยตามแนวชายแดน เราเลยต้องปฏิบัติการทางทหารเพื่อยับยั้งและทำลายขีดความสามารถของเขาให้สิ้นสภาพ ไม่ให้มาทำร้ายเราได้
ก็เลยต้องทำลายเป้าหมายสำคัญสำคัญของเขาสินะคะ
ใช่เลยครับ ซึ่งมี 5 เป้าหมายหลักๆ ที่ทางกองทัพภาคที่ 2 เปิดเผยออกมา 1 คือการยิงทำลายตึกร้าง ที่พื้นที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งตึกนี้คือแหล่งซ่องสุมของเครือข่ายสแกมเมอร์ หรือพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงคนไทยนี่แหละครับ แถมยังอาจจะใช้เป็นที่มั่นทางทหารได้ด้วย 2 คือการยิงทำลายเสาแอนตี้โดรนในพื้นที่พระวิหารและห้วยตามะเรียอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษและไอการทำลายเสานี่สำคัญมากครับ เพราะมันจะทำให้โดรนลาดตระเวนของเราทำงานได้สะดวกขึ้น ตาเราจะสว่างขึ้นแต่ตาฝั่งเขาจะบอดลง
ค่ะ
3 คือการกวาดล้างพื้นที่สวนมะม่วงหิมพานต์ครับบริเวณช่องระยีทางทิศตะวันออกของช่องจอม ตรงนี้เขาลุกล้ำเข้ามาในเส้นปฏิบัติการใช้ต้นไม้บังหน้าในการเคลื่อนพล เราก็จัดการถางให้เตียน 4 คือการเข้าควบคุมพื้นที่ปราสาทขนานในอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์นี่คือการยึดพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญคืนมา และ 5 คือการยิงทำลายกระเช้าลำเลียงเสบียงที่เนิน 350 ใกล้กับปราสาทตาควาย อันนี้เด็ดขาดมากครับ เพราะเนินมันสูง เขาใช้กระเช้าส่งข้าวส่งน้ำส่งกระสุน พอเรายิงกระเช้าร่วง ทหารบนเนินก็ลำบากทันที ขาดทั้งอาหารและกระสุนครับ
ดูเหมือนเราจะทำลายจุดสำคัญไปได้เยอะเลยค่ะ แต่ก็ยังมีสิ่งที่น่ากังวลในช่วงกลางคืนด้วยนะคะ
ใช่ครับทางกองทัพคาดการณ์ว่าในช่วงเวลากลางคืนฝ่ายเขมรที่กำลังเสียเปรียบ อาจจะเล่นสกปรกโดยการใช้อาวุธจรวดหรือ BM-21 ยิงสุ่มเข้ามาใส่พื้นที่พลเรือน หรือชาวบ้านโดยเฉพาะพื้นที่เดิมที่เคยโดนยิงครับ เพื่อสร้างความสับสนและหวาดกลัวให้กับคนไทย จรวดพวกนี้มันยิงปูพรมได้เร็วและกินวงกว้าง มันคืออาวุธที่เน้นสร้างความเสียหายต่อขวัญกำลังใจครับ
ยังไงพี่น้องในพื้นที่ก็ต้องระวังตัวและฟังประกาศจากทางการอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ
ใช่ที่สุดครับ มาถึงเรื่องที่ตึงเครียดไม่แพ้กัน อย่างด้านชายแดนจังหวัดสระแก้วกันครับ ตอนนี้มีรายงานจากทางกองทัพภาคที่ 1 เมื่อวันที่ 8 เดือนธันวาคมเวลา 2 ทุ่มตรง ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 1 ได้สรุปสถานการณ์ออกมาครับ ทั้งฝั่งตรงข้ามสระแก้วเนี่ยฝ่ายเขมรเขาเพิ่มกำลังพลและขนอาวุธหนักเข้ามาประชิดชายแดนเลย พอถึงเวลาบ่ายโมง 40 นาทีกองกำลังบุรพาของเราตรวจพบว่า มีการยิงปืนเล็กจากฝั่งเขมรเข้ามาที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูง ทหารไทยเราไม่รอช้าครับตอบโต้ทันทีตามกฎการใช้กำลังเพื่อปกป้องชีวิตคนไทย พอเวลาบ่าย2:20 นาทีทหารไทยเราเริ่มเดินเกมรุกดำเนินกลยุทธ์เข้ายึดคืนอธิปไตยใน 3 พื้นที่สำคัญของจังหวัดสระแก้ว คือบ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้ว ในอำเภอโคกสูง กับอีกจุดคือบ้านคลองแผงในอำเภอตาพระยา เราสามารถทำลายที่มั่นดัดแปลงของทหารเขมรได้บางส่วนพอถึงเวลา 5 โมงเย็นหน่วยเฉพาะกิจที่ 12 ก็สามารถยึดและควบคุมพื้นที่บริเวณบ้านไพรจันทร์ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านหนองยาแก้วได้เรียบร้อยครับ และในพื้นที่นี้ยังไม่พบการใช้จรวด BM-21 จากฝั่งเขมรครับ
มีรายงานการบาดเจ็บและสูญเสียด้วยนะคะ ทั้งทหารและชาวบ้าน
ใช่ครับ มีทหารไทยเราได้รับบาดเจ็บจากการปะทะครั้งนี้จำนวน 3 นายครับ คนแรกคือ
สิบเอกนพชัย
ตังแสง สังกัดกองพันทหารราบที่ 112 ได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดเข้าที่บริเวณปากและมีอาการแน่นอกจากแรงระเบิด เหตุเกิดที่อำเภอตาพระยา ตอนนี้ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลตาพระยาแล้วอาการปลอดภัยครับ
ค่ะ
คนที่ 2 คือสิบเอกธีรวัตรวงด้วง สังกัดกองพันทหารช่างที่ 2 โดนแรงระเบิดอัดกระแทกจนแน่นหน้าอกและหูอื้อ แต่ที่ไม่มีบาดแผลภายนอก เหตุเกิดที่บ้านหนองย่าแก้วอำเภอโคกสูง รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวัฒนานครอาการปลอดภัยครับ คนที่ 3 คือจ่าสิบเอกศิราวิชอะมะมูล สังกัดชพล2เหมือนกัน
เจ็บที่สะโพกจากแรงระเบิดที่บ้านหนองหญ้าแก้วเช่นกันครับ รักษาตัวที่โรงพยาบาลวัฒนานครอาการปลอดภัยแล้ว
แล้วทางด้านชาวบ้านล่ะคะ
โอ้โหอันนี้เรื่องใหญ่เลยครับ ทางจังหวัดสระแก้วและฝ่ายปกครองต้องระดมกำลังอพยพคนไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวถึง 5 แห่ง รวมๆแล้วมีผู้อพยพทั้งหมด 9,630 คน แบ่งเป็นที่อำเภอตาพระยา 2,297 คน อำเภอโคกสูง 1,627 คน อำเภออรัญประเทศ 2,017 คน อำเภอคลองหาด 810 คน และศูนย์อื่นๆ อีก 2,879 คนครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้มีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นครับ คือในขณะที่มีเสียงปืนใหญ่ดังสนั่นหวั่นไหว มีหลวงตาท่านหนึ่งคือหลวงตาอายุ 82 ปีจำพรรษาอยู่ที่วัดเนินสมบูรณ์อำเภอตาพระยา ท่านตกใจเสียงระเบิดจนเกิดอาการหัวใจล้มเหลวครับ แม้จะเรียบนำส่งโรงพยาบาลตาพระยา แต่ท่านก็ได้มรณภาพในเวลาต่อมา ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์นี้ด้วยครับ ทางด้านพลโทวรยศแม่ทัพภาคที่ 1 และพลตรีเบญจพลเดชะวงศ์ณอยุธยา ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาก็ลงพื้นที่บัญชาการเอง และยืนยันว่าจะดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดครับ
เหตุการณ์บานปลายขนาดนี้เพื่อนบ้านในอาเซียนเขาว่ายังไงกันบ้างคะ โดยเฉพาะมาเลเซียที่เป็นแกนนำสำคัญ
ทางด้านนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียเขาออกมาเรียกร้องครับเขาบอกว่าอย่าให้ทั้งไทยและเขมรยับยั้งชั่งใจและกลับมาคุยกันดีๆบนโต๊ะเจรจาอย่างสันติ เขารู้สึกกังวลมากที่เห็นเพื่อนบ้านรบกันเอง เพราะทั้งสองประเทศก็เป็นสมาชิกสำคัญของอาเซียน เขาเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียและกลัวว่าการสู้รบครั้งนี้ จะทำลายความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เขาบอกว่ามาเลเซียพร้อมจะช่วยสนับสนุนทุกทางเพื่อให้เหตุการณ์สงบลง แต่ก็นั่นแหละครับ พูดแบบนี้มันง่าย แต่คนในพื้นที่ที่โดนกระสุนตกใส่หลังคาบ้านความรู้สึกมันต่างกันครับ
นั่นน่ะสิคะขนาดนายกอนุทินเขาก็ยังไม่คุยแล้วนะคะ
ใช่เลยครับ นายกอนุทินนี้ยืนยันเสียงแข็งเลยว่าจะไม่คุยกับทั้งทรัมป์หรืออันวาอิบราฮิมในตอนนี้ นี่เป็นเรื่องระหว่างประเทศไทยกับประเทศคู่กรณีโดยตรง ถ้าอยากให้หยุดยิงให้ไปบอกเขมรโน่น เพราะทางนั้นเป็นคนเริ่มก่อน ถ้าเขาหยุดเราก็หยุด มันก็ต้องแบบนั้นแหละครับ เพราะไทยเราไม่ได้เป็นฝ่ายรุกราน เราแค่ป้องกันตัว ถ้าจะมาห้ามทัพต้องไปห้ามคนที่ถืออาวุธวิ่งเข้ามา ไม่ใช่มาห้ามคนที่กำลังยกโล่บังครับ
เห็นด้วยเลยค่ะ แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยก็ทำให้ทหารไทยเราต้องสละชีพเพื่อปกป้องอธิปไตยด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ นี่คือเรื่องที่สำคัญที่สุด เพราะไทยเราต้องสูญเสียทหารกล้าของไทยไปจากสิบเอกสัตวัฒน์สุจริต สังกัดกองร้อยทหารม้าลาดตระเวนที่ 6 ท่านได้พลีชีพเพื่อปกป้องรักษาอธิปไตยของชาติอย่างสมเกียรติครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ฐานปฏิบัติการป้อมไทย ในพื้นที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ที่ถูกทหารเขมรยิงถล่มอย่างหนัก จ่าสิบเอกสัตวัฒน์ก็ได้ทำหน้าที่จนวาระสุดท้ายไม่ยอมถอยให้ข้าศึกแม้แต่ก้าวเดียว ขอสดุดีแด่ความกล้าหาญของจ่าสิบเอกสัตวัฒน์และขอส่งกำลังใจให้ทหารทุกนายที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้สถานการณ์ยังไม่จบเราก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไป แต่กองทัพไทยเราก็เตรียมพร้อมอย่างเต็มความสามารถ และจะไม่ยอมให้ใครมารุกล้ำอธิปไตยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิ้นสวัสดีครับ